สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับจุ๊บหัวจุก Chanal นะคะวันนี้ดูว่าเรามีอะไรใต้ต้นกันเลยทีเดียวเชียวก่อนจะดูอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับจุ๊บหัวจุก Chanal ด้วยนะคะวันนี้นะคะเรามีผลไม้แบบ clean ๆนะคะเมื่อกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะก็ไปดูกันเลยว่าเรามีอะไรมาอวดดูนี่ค่ะ วันนี้เรามีผลอะโวคาโดนะคะนี่ผลอะโวคาโดค่ะรู้จักไหมคะอะโวคาโดกำลังเป็นผลไม้ที่ยอดฮิตนะคะสำหรับพันธุ์นี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะแต่รู้ว่ามันอร่อย อร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราจะลองชิมดูวันนี้นะคะเราจะมาผ่าพิสูจน์อะโวคาโดสดๆจากสวนนี่นะคะดูนี่ค่ะนี่ค่ะผู้ชมใต้ต้นกันเลยทีเดียวเชียวอันนี้เป็นอะโวคาโดพันธุ์พื้นบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะเนี่ย ด้านในมันจะเป็นยังไง มันสุกแล้วนะคะตอนนี้ นี่ค่ะสุกมากๆค่อนข้างที่จะมากจัดสำหรับผลอะโวคาโดนี่นะคะเขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหาร มากเลยทีเดียวเชียวนะคะสรรพคุณมากมายหลากหลายดูนี่ค่ะท่านผู้ชม ฟับ โอ้โห นี่ค่ะ เนื้อเหลืองเลยนะคะนี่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  ใช้ได้เลยนะคะนี่ นี่ค่ะท่านผู้ชมดู อันนี้นะคะด้านในของมันผ่ามาแล้วสำหรับผิวของเขานะคะเวลาสุกมันก็จะเป็นสีเขียวนี้แต่ว่ามันจะนิ่มนะคะแล้วก็จะมีอีกอย่างนึงคือเมื่อสุกแล้วผลจะเป็นสีม่วงก็มีนะคะหู ท่านผู้ชมคะดูค่ะ เนื้อเหลืองที่สุดเลยอะค่ะ เดี๋ยว ถ่ายรูปสักหน่อยนะคะนี่ ได้เลยแหละทีเดียวเชียวโอ้โหดูค่ะท่านผู้ชม น่ากินไหมคะน่ากินมากๆเลย ดูนะคะเดี๋ยว ขออนุญาตจัดวางแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ผลของอะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวนะคะ จัดฉากแป๊บหนึ่งโอเคค่ะ นี่ค่ะ สำหรับอะโวคาโดแล้วนะคะรสชาติของเขาเนี่ยจะจืดนะคะจะจืดๆมันๆนะคะบางสายพันธุ์ก็อาจจะอมหวานนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะคะโอเคค่ะ มาดูกันเลย จริงๆแล้วเราลืมเอาช้อนมานะคะ อันนี้เป็นผลอะโวคาโดอยู่ในสวนอินดี้ของจุ๊บหัวจุก Chanal นะคะ นี่ค่ะเราสามารถปอกแบบนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ เป็นไงคะนี่ค่ะเราปอกแบบนี้ได้เลยนะคะนี่ ลองชิมกันเลยนะคะ เหนียว มัน อร่อย เขาบอกว่าวิธีการกินเนี่ยบางคนก็กินแบบนี้เลยนะคะกินแบบ สดๆแบบนี้เลยนะคะ บางท่านอาจจะไปจิ้มน้ำตาลซึ่งวันนี้เรามี นี่ค่ะ น้ำตาลนะคะ เอามาจิ้มด้วยรสชาติใช้ได้เลยล่ะค่ะ อร่อย ทิ้งค่ะทิ้งตามธรรมชาติ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะฝนฟ้าเริ่มมาแล้วค่ะ เป็นผลไม้คลีนคลีนนะคะผลไม้ที่แบบว่าคลีนคลีนกินแบบสบายลดความอ้วนได้แต่ว่า คนที่สำหรับคนที่ชอบนะคะก็จะชอบทานมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบก็คือ เขาจะมีกลิ่นนิดนึงกลิ่นติดนึงนิดนึงนะคะกลิ่นเฉพาะ ผลของเขา กำลังเป็นผลไม้ที่ กำลังเป็นผลไม้ที่แบบว่ากำลังฮิตติดตลาดเลยนะคะ ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่มาจากเมืองนอกเช่นแฮชอย่างเงี้ยนะคะก็จะกิโลอยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทเลยนะคะสำหรับอันเนี้ยเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะสำหรับพันธุ์พื้นบ้านก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 แต่ถ้าเกิดส่งนอกจังหวัดก็ประมาณ อยู่ที่ประมาณ80นะคะประมาณ80แต่ถ้าเกิดขายค้าต้นตั้งแต่ผลเล็กๆเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณกิโลละ10 บาท ต่อค่ะเหนียวนุ่มอร่อย มาปอกเหมือนกล้วยเลยนะคะนี่ <laughs> โอเคค่ะท่ามกลางธรรมชาติเห็นไหมคะนี่ผล นี่คือผลของเขานะอันนี้ยังไม่แก่นะคะ ต้องรอให้ลูกใหญ่ๆก่อนนะคะเนี่ย แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นเลยนะคะไม่มีกลิ่นอร่อยค่ะ อร่อยมัน มันบอกได้เลยว่ารสชาติจะมัน นะคะ ถึงขั้นดูดนิ้วกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานก็ไม่ต้องจิ้มน้ำตาลนะคะกินแบบนี้เลย กินแบบธรรมชาตินะคะจิ้มกับน้ำสลัดก็อร่อยค่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยใช้ได้ใช้ได้ ไม่ผิดหวัง สำหรับสวนอินดี้นะคะมีอะโวคาโดเยอะมากเลยนะคะสำหรับ จุ๊บหัวจุก Chanal นะคะ อะโวคาโดเต็มสวนเลยค่ะแม่ปลูกไว้เนาะแต่ก็เราเลือกพันธุ์ที่แบบว่ากินแล้วมัน ให้มันแก่จัดนะคะเอาไว้ขายชั่งกิโลขายนะคะซึ่งก็ขายไปกิโลประมาณ80 บาทนะคะพร้อมค่าส่ง80 บาทพร้อมค่าส่งนะคะ ไม่เรียกค่าส่งเพิ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันออเดอร์ก็คือ ไม่ทันค่ะ ไม่ทันตลาด ตลาดมีความต้องการเยอะ อร่อยค่ะ กินกันแบบธรรมชาติเลยนะคะ <laughs> เปื้อนนิดหน่อย ไว้เลอะเทอะ จิ้มก็อร่อยไม่จิ้มก็อร่อย บางคนก็เอาไปกินกับน้ำผึ้งนะคะซึ่งน้ำผึ้งก็จะมีรสหวานแบบธรรมชาติอยู่แล้วอันนั้นก็เป็นยาเข้าไปอีกนะคะ กินแบบคลีนคลีนนะคะว่า จุ๊บหัวจุกนี่ กินได้หมด อยู่ที่อารมณ์แล้วแต่นะคะ วันนี้มากินให้ดูพอหอมปากหอมคอนะคะ ขั้นดูดนิ้วกันเลยทีเดียวเชียวโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะฝากไว้ให้เป็นช่องเล็กๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจุ๊บหัวจุก Chanal ด้วยนะคะเอาไว้คลิปใหม่คลิปหน้าเราจะมากินอะไรให้ดูอีกเอาไว้กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับจุ๊บหัวจุก Chanal ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ